เห็นลูกเทวดาองค์หนึ่งแบบยืนแบบเดินแบบเดินจงกรมแบบ เดิน
เหรอคือเห็นเจมส์เนี่ยใส่ชุดไทยๆแล้วเดินช้าๆอยู่ใต้ต้นไม้
เพื่อ
เจมส์ทำอะไร
เพื่ออะไร
ช่วงที่แล้วนะนะคะเราคุยกันถึงความสุขความอบอวลนะคะของคุณแม่มือใหม่และครอบครัวนะคะ
ค่ะ
แต่เรื่องความรักความอบอุ่นเนี่ย ในสโมสรยังไม่หมดค่ะเพราะนี้ยกกันมาเป็นบ้านเลย
อ่าและที่สำคัญบ้านนี้มีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นมากันถึงสี่หนุ่มค่ะขอต้อนรับคุณเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์คุณลิฟสุพจน์คุณพิษวิทย์พิสิทธิ์ค่ะและน้องมาร์ชจุฑาวุฒิค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 เชิญนั่งครับ
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
เดี๋ยวก่อนถามนิดนึงเมื่อกี้น้องแม่พูดเรื่องบ้าบ้านที่มีแต่หนุ่มๆมันคือไงใครเล่าให้พี่ฟังสักคนสิเป็นยังไงคะเจมส์ขาทำไมบ้านมีแต่หนุ่ม
เป็นภาพยนตร์เรื่อง Home ครับ ความรักความสุขความทรงจำ
แล้วก็มา Home ความรักความสุขความทรงจำงั้นเอาอย่างนี้ให้ทุกคนได้แนะนำตัวในเรื่องว่าใครเล่นเป็นใครแล้วเรื่องราวของแต่ละคนเป็นยังไง
เอ่อผมรับบทเป็นเป็นเสี่ยเสี่ยเล้งในเรื่อง
เหรอ
เสี่ยเล้ง
คือจะเป็นเสี่ยที่แบบเป็นเศรษฐีทางทางใต้อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะแต่งงานกับสาวเชียงใหม่ซึ่งน้องน้องนุ่นศิรพันธ์
อ๋อเหรอ
ครับผมแล้วก็ระหว่างที่เตรียมงานแต่งงานกันอยู่อะไรเนี่ยว่าที่เจ้าสาวก็ไปทำความผิดครั้งใหญ่อย่างหนึ่ง
อ๋อเหรอ
คือในบทเนี่ยผมก็จะรับบทเป็นแบบเอ่อเป็นคนใต้ผู้ใต้เลยในเรื่องเป็นเศรษฐีจากภูเก็ตแล้วก็โดย character เนี่ยจะเป็นคนที่แบบเก็บความรู้สึกเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจริงๆแล้วมันจะสื่อถึงคู่หลายๆคู่ที่แบบว่าไม่ค่อยแสดงออก
อ๋อ
ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกไม่ค่อยพูดจาไม่ค่อยสื่อสารกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสุดท้ายเรื่องมันจะลงเอยยังไงว่าตัวพระเอกจะตัดสินใจยังไงในขณะที่แบบ
แต่งไม่แต่ง
นางเอกไปทำความผิดครั้งใหญ่อย่างนี้
อ๋ออ่ะเรื่องมีลุ้นอ่ะคุณลิฟอะคะเล่นเป็นอะไรคะ
ผมก็เล่นเป็นแฟนเก่านางเอก
คุณเป็นแฟนเก่านุ่นศิลพานในเรื่อง
คือในเรื่องก็เล่นเป็นเป็นแฟนเก่าของนุ่นซึ่งเป็นคนเชียงใหม่ ก็คือเคยคบกัน สมัยที่เรียนอยู่
ค่ะ
แล้วก็พอเขาย้ายมาอยู่กรุงเทพมาทำงานก็ห่างกันไป
ค่ะ
แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงที่เขาไปปาร์ตี้กับเพื่อนฝูง
ค่ะ
มีในงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมาเมาก็เลยต้องกลับไปด้วยกัน
อย่าเพิ่งเดาครับอย่าเพิ่งเดาอย่าอย่าอย่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
ดิฉันว่าภูมิกับมาเดี่ยวไม่ได้น่าจะเดาทางง่ายขนาดนั้นนะน้องพีทล่ะคะน้องพีท
ครับในในเรื่องพีทรับบทเป็นเลี่ยมครับเลี่ยมเนี่ยก็เป็นน้องชายของพี่นุ่นเลี่ยมเนี่ยเป็นฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้เหมือนกับเป็นคนที่แบบว่าพูดเยอะพูดแยะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างไปเรื่อยอะไรไอ้เลี่ยม
อ๋อไอ้เลี่ยม
แล้วก็ด้วยความที่อยู่กันสองพี่น้องคือไม่มีไม่มีพ่อแม่แล้วก็เลยแบบเต็มที่เลยครับจัดงานแต่งงานให้กับพี่สาวสุดที่รักของตัวเองด้วยความตั้งใจทีนี้พอเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นชักเริ่มไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเราทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะน้องใหม่น้องมาร์ช
ครับก็
เล่นเป็นอะไรครับ
ในเรื่องรับบทเป็นเนครับเป็นเหมือนตากล้องประจำโรงเรียนครับ
ทางเหนือเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับแล้วเหมือนว่าด้วยความเป็นคนไม่ค่อยพูดเลยไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
แล้วไปเกี่ยวพันกับสามหนุ่มเขาได้ไง
ก็เหมือนมีตอนเรียนจบไปก็ได้ไปเป็นช่างภาพในงานแต่งงานของเขา
ทุกคนในเรื่องจะเกี่ยว
เชื่อมโยงกัน
เกี่ยวกันหมด
เอางี้น้องพิษดีกว่าในในรักแห่งสยามนี่ร้องเพลงด้วย
ใช่ครับ
นะครั้งนี้ร้องไหมครับ
มีครับมีมีเพลงมีเพลงประกอบที่พีทเป็นคนร้อง แล้วก็เป็นผลงานการแต่งของพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกด้วย ชื่อเพลงว่าวันที่สวยงามที่เพิ่งได้ฟังตอนตอนต้นรายการเมื่อกี้ แล้วก็มีแต่งเองด้วยอีกหนึ่งเพลง ชื่อเพลงว่าผ่านเลยไป อันนี้ก็จะให้น้องเป็นวงวงน้องใหม่สองคนรับผิดชอบชื่ออ่าชื่อวงว่าน้องเสือโคร่งครับผม
แต่อันนี้ที่น้องถามนิดหนึ่งน้องมาร์ช
ครับผม
เรื่องแรกเป็นยังไงบ้างลูก
ครับก็ตื่นเต้นมากพอรู้ว่าต้องมาทำงานกับพี่มะเดี่ยว ซึ่งแบบพี่เขามีผลงานเรื่องรักแห่งสยาม
แต่มะเดี่ยวตลกนะ พี่เคยเล่นเหรอตลกนะ
ใช่ เขาเป็นคนอารมณ์ดีครับ ก็ตื่นเต้นว่ากลัวทำไม่ได้กลัวไปถ่วงพี่เขาอะไรอย่างนี้ครับก็เลยพี่มะเดี่ยวก็เลยไป train acting ให้อยู่สองสามเดือนครับ
อ๋อเหรอฮะแต่ต้องบอกว่าได้เล่นได้คือต้องได้ร่วมงานกับเรียกว่านักแสดงเรียกว่าตัวแม่เลยนะคุณต่ายเพ็ญพัก
ใช่
กับน้องนุ่นก็มีประสบการณ์แล้วเป็นไงบ้าง
ขนลุกครับพี่พี่ต่ายนี่แบบคือเขาแบบมาปุ๊บมาเหมือนเป็นมืออาชีพมากครับแบบไม่ต้องท่องบทคือเตรียมตัวมาพร้อมอยู่แล้ว แล้วพอเข้าบทเหมือนว่าถ่ายทอดตัวละครจากจินตนาการของพี่มะเดี่ยวได้เลยครับแบบไม่มีที่ติเลยครับ
แล้วแล้วน้องนุ่นล่ะคะ
โอ้พี่นุ่นนี่สุดยอดเหมือนเรียกน้ำตาได้เลยครับแบบพี่มะเดี่ยววอมาว่าตาตอนนี้อย่าเพิ่งไหลนะให้น้ำตาคลออยู่ไหลได้แล้วไหลได้แล้วก็ไหลออกมาได้เลย
แต่ก็ไม่เครียดใช่ไหมคะ
ครับก็
ว่าต่ายต่ายก็เป็นคนน่ารัก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
พี่ต่ายใจดีมากครับ
อ่ะต้องถามถึง character พี่ต่ายนิดนึงพี่ต่ายเขาเล่นเป็น character ไหน
ก็สำหรับในเรื่องนี้นะครับพี่ต่ายจะรับบทเป็นบัวจันทร์บัวจันทร์เนี่ยก็เป็นหญิงม่ายที่สามีเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไปจากโรคมะเร็งกล่องเสียง ซึ่งมะเร็งกล่องเสียงเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าจะต้องตัดกล่องเสียงทิ้งไปดังนั้นช่วงเวลาที่ก่อนที่สามีจะสิ้นเนี่ยก็คือเหมือนกับต้องสื่อสารกันด้วยจดหมายกระดาษเล็กๆเหมือนเขียนโน้ตหากัน ทีนี้พอเหมือนกับสามีเสียไปเนี่ยเขาก็จะจมอยู่กับความทรงจำเก่าๆอยู่กับจดหมายพวกนั้นใช่สามีก็ทิ้งงานรีสอร์ทอะไรไว้ให้อะไรเงี้ยซึ่งรีสอร์ทเนี่ยก็
เป็นคนกดดัน
ใช่ก็ค่อนค่อนข้างที่จะเก็บอะไรเงี้ยครับ
ภาพยนตร์ล่าสุดของมาเดี่ยวคือรักแห่งสยามคือเรื่องนั้นน่ะทำเงินทั้งกล่องแล้วก็แบบกระแสเยอะมากเลยทีเดียวพอมาเรื่องนี้เนี่ยมันมีความกดดันหรือว่ามีความคาดหวังยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างคะในแต่ละคนอย่างคุณเจมเองนี่ครั้งแรกที่ร่วมงานมาเดี่ยวไหม
เอ่อเป็นครั้งที่ครั้งที่สองนะครับนะครับก็คือผมผ่านละครวนาลี
เราเล่นด้วยกัน
คุณแม่ยายคุณแม่ยายจริงๆผมชอบภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยามอยู่แล้วชื่นชมในผลงานของมะเดี่ยวนะครับถามว่ากดดันไหมผมมีความรู้สึกว่าเป็นเป็นข้อดีซะมากกว่าที่เราได้เล่นภาพยนตร์ที่แบบเออผู้กำกับเขาเราชอบด้วยแล้วเขาก็มีแฟนประจำอยู่แล้วนะครับก็คาดสิ่งที่คาดหวังคือความสุขจากการแสดงเราก็ได้ทำแล้วเรียบร้อยแล้ว
เต็มที่แล้ว
ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของแบบธรรมชาติเป็นเรื่องของคนดู
ไม่กดดันพี่ลิฟล่ะกดดันไหม
ก็เป็นเรื่องแรก ครั้งแรกที่ได้เล่นกับมะเดี่ยว แต่เราจะรู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
เหรอ
เหรอเหรอ
คุณ
คือ
ทำไมอ่ะเออนี่มีทำไมเลยนะมีโงกชะโงกละทำไมอ่ะ
เรียนโรงเรียนเดียวกัน สมัยมัธยมเพราะมะเดี่ยวเนี่ยเขาเล่นดุริยางค์
ครับ
อยู่ที่มงฟอร์ตเชียงใหม่
รุ่นพี่รุ่นน้องลิฟก็สบายก็คือมีความสนิทสนมไม่ได้เครียด
ไม่ไม่ได้เครียดครับ แต่จะเครียดก็คือนักแสดงที่เราเราเราเล่นด้วย มันจะต้องใช้
คุณมี
อารมณ์
เขาน้องเขาด้วยผมเห็น
ใช่ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เล่นจูบจริง
เหรอ
แล้วก็
คุณอยู่วงการมานานมากคุณไม่เคยเล่นจูบจริงเลยเหรอ
ไม่เคยครับ
เหรอ
เลยเหรอ
ครับ
นี่ขาประจำคุณแม่เดี่ยวเครียดไม่รู้ว่าเรื่องนี้ว่าเอ๊ะ feedback จะดีไหม
ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังถึงเรื่องของ feedback เท่าไหร่ครับ เพราะว่าหลังหลังจากที่อ่านบทแล้วเนี่ยเรามั่นใจเลยว่าหนังเรื่องนี้จะต้องเป็นหนังที่ดีมากแน่ๆแล้วก็ด้วยด้วยความที่ร่วมงานกับพี่มะเดี่ยวมาหลายครั้ง แล้วพอพอมาร่วมครั้งนี้แล้วรู้สึกว่าทำงานกันง่ายขึ้น เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเวลาพี่มะเดี่ยวบอกว่าให้เล่นประมาณนี้เนี่ยมันคือประมาณไหนก็สามารถทำงานด้วยกันได้คล่องขึ้นเงี้ย
อันนี้ง่ายสิเพราะเคยมีประสบการณ์ร่วมงาน เครียดไหมคนอื่นเขาโอ้โห มือโปรทั้งนั้นอ่ะ
ครั้งแรกด้วย
เพราะว่าตอนของมานี่ส่วนใหญ่จะถ่ายตอนกลางคืนด้วยครับครับก็เหมือนว่าผมกับแจ็คก็เป็นหน้าใหม่ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนทั้งกองก็ฝากความหวังไว้ที่ผมสองคน
อ้าวทำไม
ว่าจะได้นอนไหมคืนนี้ถ้าเด็กสองคนนี้เล่นไม่ได้
อ๋อ
เข้าเข้าเข้าคู่กัน
ใช่
อ๋ออันน้องๆก็ไม่ไม่มีอะไรเพราะอาจจะเพิ่งเข้ามาอันนี้เล่นอยู่แล้ว แต่บางคนนี่มันห่างหายการเล่นภาพยนตร์ไปนานอันไหนใครนานสุดใครนานสุดไม่ได้เล่น
เจมส์กี่ปี
ผมนะผมผมประมาณ สิบห้า ปีได้ครับ
เหรอ
ไม่ได้เล่นหนัง
ประมาณนั้นครับ
แล้วพี่ลิฟพี่ลิฟห่างมากี่ปีคะ
ประมาณเจ็ดปีครับ
นะแต่ละคนปัดฝุ่นกันทั้งนั้น
ต้องบอกบทคุณเจมส์เขาบอกเป็นบทที่ต้องนิ่งถึงขั้นต้องนั่งสมาธิเลยเหรอคะ
จริงเหรอ
เรื่องนี้ผมว่าให้ให้น้องเขาเล่าด้วยเพราะน้องเขาเป็นคนเห็น
ทำไม
เอาว่ามา
ก็ในวันนั้นเนี่ยจำได้ว่ามันจะเป็นวันที่มีแต่ฉากเครียดๆซีนเครียดๆซีนอารมณ์ทั้งนั้นเลย คือจังหวะนั้นเนี่ยเหมือนผ่านผ่านมาได้สักสองสามฉากแล้วพี่ก็เหนื่อยพี่ก็กำลังงีบเคลิ้มหลับระหว่างที่เคลิ้มหลับค่อยๆลืมตาขึ้นมา
เออเป็นไง
เห็นลูกเทวดาองค์หนึ่งแบบยืนแบบเดินแบบเดินจงกรมแบบ เออ
เหรอคือก้าวหนอย่าง
ใช่
อยู่ใต้ต้นไม้เหรอ
ใช่ครับแล้วในวันนั้นเนี่ย มันเป็นซีนแต่งงานมันก็จะเป็นชุดไทยชุดล้านนา
คือเห็นเจมส์เนี่ยใส่ชุดไทยๆแล้วเดินช้าๆอยู่ใต้ต้นไม้
เพื่อ
เจมส์ทำอะไร
เพื่ออะไร
คุณไปทำอะไรที่ต้นไม้คะ
คือคืออย่างนี้ครับการแสดงจริงๆเนี่ยนะครับมันมันการเตรียมพร้อมการแสดงเนี่ยมันต้องมันต้องทำตัวเองให้ว่างที่สุดทั้งร่างกายทั้งข้างใน และบทเรื่องนี้มันต้องเงียบมันต้องขรึมมันต้องเก็บไว้ข้างในเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่สุดคือผมต้องผมต้องนั่งสมาธิแล้วต้องเก็บต้องล้างข้างในให้ออกให้หมดก่อนนะฮะนั่งสมาธิเอ๊ะไม่เอาไม่อยู่เว้ย
นั่งไม่อยู่แล้ว
เดินจงกรมดีกว่าเว้ย
เดิน
ก็เดินจงกรมออกมาจากต้นไม้
เหมือนรุกขเทวดาว่าเช่นนั้น
เอางี้ฮะวันนี้นะฮะเรามีสิ่งที่ผู้กำกับก็พูดถึงนักแสดง
เอาสิ
มาให้ฟังด้วยไปฟังครับ
อันนี้รวมซุปตาถ้าเรียกได้ว่าเป็นหนังใหญ่เรื่องหนึ่งเลยก็ก็เป็นได้การแสดงของทุกคนเชื่อเฉือนกันแบบโอ้โหประทับใจเลยทีเดียวถ้าเป็นภาษาไทยคำว่าหนังชีวิต มันตรงที่สุดชีวิตคนมันไม่ได้มีแค่เรื่องโศกเศร้าไม่ได้มีแค่เรื่องตลกสนุกสนานนี่คือหนังที่ รวมทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยกันมันก็ครบทุกรสอะอย่างเหมือนตอนรักแห่งสยามคนกลับไปก็จะบอกว่ามีความรักย่อมมีความหวังใช่ไหมแต่เวลาผ่านไปเนี่ยเราก็รู้ว่าชีวิตเราบางบางโมเมนต์น่ะมันไม่มีทั้งความรักไม่มีทั้งความหวัง แต่เราก็ต้องใช้ชีวิตมันต่อไปมันเหมือนแบบว่าหนังเรื่องนี้มันผ่านความเป็นวัยรุ่นแบบตอนรักแห่งสยามแล้วไงตอนนั้นทำอายุเท่าไหร่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกผ่านมาห้าปีชีวิตมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมายอะไรอย่างเงี้ยดีที่สุดก็เจอแย่ที่สุดก็เจอแต่ทั้งหมดเนี่ยพูดว่า เราไม่ได้เจออยู่คนเดียวนี่ชีวิตเราไม่ได้เดินไปลำพังนะยังมีคนที่อยู่กับเราอีกตั้งเยอะยังมีบ้านให้เราอยู่ยังมีคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยู่บ้านเราอยู่กับเขาแล้วแบบอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้อาจจะเป็นใครก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนที่สนิท มากๆเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นคนในความทรงจำในอดีตที่เราแบบนึกถึงแล้วยังรู้สึกว่าแบบที่จริงมันยังอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เนี่ย ภาพลักษณ์ของภาพยนตร์อยู่ทางภาคเหนือหมดเลย
ใช่
อ่าอู้กับเมืองกันก่อน
อู้
ใครใครอู้
เจ้ากับเจ้ากับเจ้านี่อู้บ่อยเลย
กับเมือง
ไม่เพราะว่าเขานัดแปดโมงกับเจ้ามาบ่ายโมง
เฮ้ยเจพูดเหรอในเรื่องอ่ะ
ไม่พูด
ไหนบอกเป็นเศรษฐีทางใต้
ใต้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 เรื่องนี้ยังไม่เหมือนกับทั่วไปนะครับเพราะว่าเป็นใต้สำเนียงภูเก็ตมันจะมีเอ้ยเอาไอ้อะไรเงี้ย
คืออะไร
เราพูดให้ฟังอ่าโอเคสมมติสมมติใต้นครศรีธรรมราชจะจะบอกว่าทำไมอ่ะ
บ้านเกิดบ้านเกิด
มันเพรื่อ มันเพรื่อนี่คือนี่คือนครศรีถ้าภูเก็ตเนี่ยมันเพรื่อเอามันเพรื่อ
อ๋อมันจะมีท้ายเสียง
อ๋ออันนี้แต่ไม่ต้องอู้กับเมือง
อ่า
คุณลิปอู้ได้อยู่แล้วก่ะ
ได้ครับ เป็นคนลำพูนอยู่แล้ว
อ่าเป็นคนลำพูน
ลำพูน
อ่า
แล้วนี่ละหนุ่มไม่ยากไหมลูก
ไม่ยากครับไม่ยาก
พี่ก็เป็น
เป็นคนเชียงใหม่
เป็นคนเชียงใหม่
สบายเลย
มาต้องพูดไหม
มาไม่ต้องพูดครับพูดกลางครับผม
เออสบายไป
อ่างั้นต้องถามแต่ละคนว่ามีประโยคติดปากกันบ้างหรือเปล่าสำหรับภาษาเหนือ
มีมีเพราะว่าอย่างตัวละครตัวหนึ่งที่ตลกมากๆคืออาตุยตุยเล่นเป็นน้าออนเป็นน้าของพีทกับพี่นุ่นแล้วเวลาเขาพูดเนี่ยจะมีจะมีเขาเรียกว่าเป็นคำสร้อยของคนเหนือคือคำว่าอันอันว่าอะไรอย่างเงี้ย
อันว่า
แต่ผมผมชอบ character อาตุ๋ยมากเลยนะเพราะในเรื่องเนี่ยเล่นเป็นเล่นเป็นน้าที่แบบว่ารักสวยรักงามไงเราไปฉีดโบท็อกมา
เนี่ยนะออนว่านะ
อยากดูอ่ะ
หนังชื่อเรื่องว่า Home เพราะฉะนั้นขอถามว่าทุกคนคิดถึงคำว่าบ้านของแต่ละคนเป็นยังไงเอาน้องใหม่ก่อนลูก
ครับก็บ้านของมาก็ไม่จำเป็นต้องไปที่บ้านนะครับแต่เป็นสถานที่ที่เรารู้สึกว่ามีความรักอยู่เราอยู่แล้วอุ่นใจทุกครั้งที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอาพี่ชลูกค่ะ
ก็สำหรับพี่นะคะพี่คิดว่ามันคือมันคือช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับคนที่เรา คนที่เขาเข้าใจเราคนที่เขารักเราเหมือนกับเคยได้ยินคำพูดที่ว่าถ้าใจอยู่ที่ไหนที่นั่นก็เป็นบ้าน
โอ้ อ้าวพี่เล็บ
ครับ
อย่าให้อาย
ก็มาสร้างมาตรฐานให้สูงเลย บ้านของผมเนี่ยตอนนี้คือมันมันเปลี่ยนไปละมันกลายเป็นว่าถ้ามีเป็นบ้านมันก็ต้องมี คนแก่อยู่
อ่า
มีเราอยู่
อ่า
แล้วก็มีลูกด้วย
อ่า
คำว่าบ้านเนี่ยมันจะไม่มันจะเติมเต็มไม่ได้ถ้าอยู่แค่คนหรือสองคน
ถูกต้อง
มันต้องมี
อ่ามี
วงศาคณาญาติ
เฮ้ยรอดรอดรอดเอาละ
เอาละเอาละสุดท้ายสุดท้าย
เอาให้ดี
ผู้บริหารในหัว
ไหนหัว
เดี๋ยว
ไม่ว่าแหลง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 
โอเคครับ คือสำหรับผมแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะให้ความสำคัญกับ home หรือไปมองมันว่ามันเป็นมันเป็นก้อนอิฐมันเป็นที่ดินต้องมีแปลงใหญ่
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่ครับ home มันคือความสัมพันธ์ของของของมนุษย์นะฮะของพ่อแม่ของพี่ของน้องอะไรเงี้ยคือต่อให้บ้านหลังใหญ่ แต่คำว่า home เนี่ยไม่ไม่อบอุ่นก็ไม่มีความสุข แต่แต่กลับกันถ้าเกิดว่าคำว่า home อบอุ่นนะบางคนอยู่ในบ้านหลังเล็กๆกระต๊อบยังมีความสุขได้เลย
ปัจจ้า
ต้องบอกว่าขอบคุณนักแสดงจาก Home นะคะ ความรักความสุขความทรงจำขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาก่อนจะลากันไปบอกก่อนว่าหนังเรื่อง Home ความรักความสุขความทรงจำเราจะได้ไปดูกันเมื่อไหร่
เออ
สิบเก้า เมษายนนี้ครับ
อ่า
หรือว่าถ้าใครอยากจะดูก่อนก็คือรอบ สองทุ่มนะครับวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายนครับสองทุ่ม
สองทุ่มเป็นต้นไปทุกโรง
ครับ
อ๋อนี่คือรอบพิเศษ
นะคะ
อ่ะสงกรานต์นี้ก็ไปดูกันได้นะคะ
อบอุ่นกันไป
อ่ะวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าของเราค่ะวอลลิสค่ะท็อปแมนอนาเตอร์อูกาบูกากูลองดู เครื่องประดับเจมพิชบายชูชัยค่ะ
ครับผมเอาละครับคืนนี้สโมสรปิดแล้วนะครับ พบกันได้ใหม่ในคืนวันพุธหน้าครับ
สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้